ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมเลาฟั้ง บัณฑิตเทอดสกุลครับ เป็น คณะกรรมการเครือข่ายชาติพันธุ์พรรคก้าวไกลนะครับ ครับ จากวันที่หนึ่งถึงวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ได้มีการ อภิปรายต่อร่างแผนงบประมาณ รายจ่ายประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งได้มีการอภิปรายผ่านไปเมื่อวานนี้เองนะครับ ในการนี้นะครับ เครือข่ายชาติพันธุ์นะครับ พวกเราได้ดูรายละเอียดของแผนงบประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ในส่วนของพวกเรานะครับ เราให้ความสนใจไปที่แผนการวางแผนงบประมาณรายจ่ายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยเฉพาะกรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ ที่ ได้วางแผนงบประมาณรายจ่ายนะครับ ในการบริหารจัดการพื้นที่ป่านะครับ ซึ่งจะมีผลกระทบต่อประชาชนโดยรวมในสังคมไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีสไลด์เพื่อประกอบการนำเสนอด้วยนะครับ ครับ ผมจะเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สถิติพื้นที่ป่าไม้ของประเทศไทยนะครับ ถ้าเราคิดเป็น สถิติเป็นร้อยละต่อพื้นที่ประเทศของประเทศไทยนะครับ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เรามีพื้นที่ป่าอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศไทยนะครับ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ เรามีอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ต่อเนื่องถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สาระสำคัญก็คือจะเป็นปีที่รัฐบาลไทยนะครับ ได้ประกาศพระราชกำหนดปิดป่านะครับ ไม่ให้มีการทำสัมปทานป่าไม้ทั่วประเทศไทยนะครับ แต่ว่ามาถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พื้นที่ป่าก็ยังลดลงอยู่นะครับ แล้วก็มาเพิ่มขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ พื้นที่ป่าไม้ของประเทศไทยอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้มาดูที่สถิติการได้รับการจัดสรรงบประมาณจากงบประมาณแผ่นดินของหน่วยงานที่ดูแลด้านป่าไม้ก็คือกรมป่าไม้และกรมอุทยานนะครับ ผมให้ดูรวมๆนะครับ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ เรามี กรมป่าไม้และกรมอุทยานนะครับ ได้รับการจัดสรรงบประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ พอข้ามมาถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ งบประมาณเนี่ยพุ่งขึ้นนะครับ มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ พอมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ได้รับงบประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับและในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นร่างแผนงบประมาณที่กำลังพูดถึงอยู่นี้ได้รับการจัดสรรงบประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน สามร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ ทีนี้มาดูการจัดสรรงบประมาณตามภารกิจนะครับกระทรวง รวมกันนะครับก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับที่ดูแลงานด้าน ดูแลกรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับงบประมาณเนี่ยโดยรวมแล้วนะครับ ใช้ไปกับการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่านะครับอันนี้คือเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จัดสรรงบประมาณสำหรับการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน หกร้อย ห้าสิบหก ล้านบาทนะครับรองลงมาก็คือการป้องกันรักษาป่านะครับ งบป้องกันไฟป่าเนี่ยได้รับน้อยนะครับ สองร้อยยี่สิบหก ล้านบาทและก็งบแก้ไขปัญหาที่ดินก็ได้รับอยู่ที่เพียงเจ็ดร้อยล้านบาทนะครับ แล้วก็งบการท่องเที่ยวก็ได้รับอยู่ที่สองร้อยล้านบาทเช่นเดียวกันนะครับ สถิติการดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่านะครับในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีคดีเกิดขึ้นทั้งหมดอยู่ สี่หมื่นสองพัน คดีนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะมีคดีเกิดขึ้นอยู่ที่ สี่พันสองร้อย ประมาณ สี่พัน คดีนะครับ โดยมีพื้นที่ที่ถูกกล่าวหาว่าบุกรุกเนี่ยครับมีการจาก สี่หมื่นสองพัน คดีนี้นะครับสามารถที่จะยึดพื้นที่ ป่าที่ถูกกล่าวหาว่าบุกรุกทั้งหมดได้อยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าไร่นะครับในจำนวนนี้มีคนที่ถูกจับกุมดำเนินคดีอย่างน้อยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับ แล้วก็ข้อสังเกตก็คือว่าสถิติการดำเนินคดีนะครับพุ่งขึ้นอย่างสูงในช่วง ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงที่มีการประกาศคำสั่งคสช.ที่ หกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือ คำสั่งคสช.ทวงคืนผืนป่านะครับ ทีนี้มาดู รายละเอียดของแต่ละกรมนะครับ อันนี้ของ กระทรวงทรัพย์นะครับของกระทรวงทรัพย์ ได้รับได้รับการจัดสรรงบประมาณทั้งหมดอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะครับถ้าเรามาแยกรายกรมนะครับกรมป่าไม้ได้รับการจัดสรรอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับและกรมอุทยานนะครับซึ่งได้รับการจัดสรรเยอะที่สุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบ ล้านบาทนะครับหรือเท่ากับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณนะครับซึ่งทั้งสอง กรมนี้นะครับรวมกันแล้วเนี่ย ได้รับการจัดสรรงบประมาณอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นรายละเอียดรายกรมนะครับคือกรมป่าไม้นะครับซึ่งได้รับการจัดสรรงบอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบสองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นงบสำหรับบุคลากรและ จ้างเหมาพนักงานนะครับซึ่งก็คือรวมๆก็คือเป็นงบบุคลากรเนี่ยนะครับ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับ แล้วก็งบสำหรับดำเนินการนะครับงบสำหรับดำเนินการปฏิบัติงานในพื้นที่เนี่ย ได้อยู่เพียง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สัดส่วนการจัดสรรงบประมาณตามภารกิจของกรมป่าไม้นะครับ กรมป่าไม้เนี่ย ใช้งบสำหรับการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่านะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ แล้วก็ใช้งบป้องกันรักษาป่าเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ ส่วนงบป้องกันไฟป่าเนี่ยน้อยนะครับอยู่ที่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านบาทนะครับแล้วก็งบแก้ไขปัญหาที่ดินก็เพียงสามร้อยกว่าล้านบาทนะครับ ทีนี้มาดูของกรมอุทยานนะครับกรมอุทยานเนี่ยได้รับการจัดสรร งบประมาณจากกระทรวงทรัพย์นะครับทั้งหมดสิบเอ็ดล้านบาทนะครับในสิบเอ็ดล้านบาทเนี่ยนะครับ อยู่ที่ หกสิบห้าจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ เจ็ดพัน กว่าล้านบาทเป็นงบบุคลากรทั้งหมดนะครับก็คือส่วนที่เป็นสีเขียวนี่นะครับ เป็นงบบุคลากรทั้งหมดนะครับส่วนที่เป็นสีแดงนะครับอยู่เพียง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับที่ใช้เป็นงบประมาณในการดำเนินงานนะครับ สัดส่วนการจัดสรรงบประมาณตามภารกิจของกรมอุทยานนะครับกรมอุทยานเนี่ยให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่านะครับซึ่งจะใช้งบทั้งหมดอยู่ที่ สาม พันห้าร้อย ล้านบาทนะครับรองลงมาก็คืองบป้องกันและปราบปรามนะครับ งบป้องกันไฟป่าน้อยมากนะครับแล้วก็งบแก้ไขปัญหาที่ดินในเขตอุทยานได้รับเพียงสามร้อยหกสิบเจ็ดล้านบาทนะครับแล้วก็งบสำหรับการท่องเที่ยวซึ่งกรมอุทยานเนี่ยดูเหมือนจะค่อนข้างให้ความสำคัญนะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยได้รับการจัดสรรงบน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับงบฟื้นฟูป่าและก็งบปราบปรามนะครับ ก็จากสถิติข้อมูลที่ได้มานี้นะครับ ผมคิดว่ามีประเด็นที่เป็นสาระสำคัญนะครับ ก็คือว่าอันที่หนึ่งก็คือเป็นการตั้งงบประมาณในการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าเนี่ยจำนวนมากนะครับแต่กลับเป็นการซื้อพวกวัสดุอุปกรณ์การก่อสร้างอาคารสถานที่นะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับกิจกรรมเรื่องของการฟื้นฟูป่านะครับคือตั้งงบประมาณเยอะจริงนะครับแต่ว่าไอ้งบประมาณที่ตั้งไว้เนี่ยไม่ได้เอาไปฟื้นฟูป่านะครับเป็นการไปจัดซื้อจัดจ้างซื้อวัสดุอุปกรณ์สร้างอาคารสำนักงานไปเสียมากกว่าที่จะเอาไปดำเนินการฟื้นฟูป่ากันจริงๆนะครับอันที่สองก็คือ ตั้งงบประมาณในการปราบปรามประชาชนเนี่ย มาก มากถึง หนึ่งพันห้าร้อย มากกว่า หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาทนะครับ ซึ่งงบประมาณในส่วนของการปราบปรามประชาชนเนี่ย เยอะกว่างบในการแก้ไขปัญหาของประชาชนนะครับเพราะว่างบในการแก้ไขปัญหาของประชาชนเนี่ยตั้งไว้เพียง เจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาทนะครับ อันต่อไปก็คือ การจัดสรรงบประมาณแผนการดำเนินงานนี้นะครับเป็นลักษณะของการรวมศูนย์อำนาจในการบริหารจัดการป่านะครับเราก็จะเห็นว่าโครงการทั้งหลายที่จะดำเนินการในพื้นที่นะครับ ต้องกำหนดมาจากส่วนกลางซึ่งปัญหาของมันก็คือว่า เราก็จะเห็น โครงการของหน่วยงานด้านป่าไม้นะครับที่ถูกกำหนดออกมาจากกรุงเทพอย่างเช่นการปลูกป่าการฟื้นฟูป่าการสร้างฝายชะลอน้ำที่ทำลักษณะเหมือนเหมือนกันทั่วประเทศนะครับโดยที่ไม่สนใจว่า จะเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่หรือเปล่า เหมาะสมกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่หรือเปล่าอันนี้เป็นปัญหานะครับอันที่สี่นะครับก็คือเน้นการใช้อำนาจมากกว่าการสร้างความร่วมมือนะครับจากอันนี้นะครับเราจะเห็นว่าการอนุรักษ์และฟื้นฟูและการปราบปรามประชาชนนี้เนี่ย เป็นงบประมาณที่รวมกันแล้วเนี่ยมากกว่างบในการแก้ไขปัญหาที่ดินกับส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยหลายสิบเท่าเลยนะครับ อันต่อไปก็คือ เมื่อรัฐเนี่ยเน้นการ เน้นการใช้อำนาจใน ในในการการใช้อำนาจในการป้องกันปราบปรามเนี่ยมากกว่าที่จะสร้างความร่วมมือเนี่ยจึงนำไปสู่การ เกิดสถานการณ์ที่จะเกิดการเผชิญหน้าระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนเนี่ยมากขึ้นนะครับ แล้วอันสุดท้ายนะครับ ก็คือไม่มีมาตรการจูงใจให้ประชาชนเนี่ยนะครับอยากเข้าไปมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูและก็สร้างป่านะครับเพราะว่าจากตรงนี้นะครับ งบในการฟื้นฟูและการป้องกันและปราบปรามนี่นะครับถ้าเราไปดูรายละเอียดแล้วเนี่ย มันไม่มีกิจกรรมหรือว่างบประมาณประเภทที่จะไปส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยมีโอกาสหรือว่าอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมกับภาครัฐในการร่วมฟื้นฟูป่านะครับ แต่ว่าการฟื้นฟูป่าเนี่ยกับการปราบปรามเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่การสร้างสถานการณ์ให้เกิดการเผชิญหน้าระหว่างรัฐและประชาชนมากกว่านะครับอย่างเช่นการยึดที่ดินทำกินการจับกุมโดยกล่าวหาว่าเป็นการรุกพื้นที่ป่าอันนี้นะครับเป็นปัญหามาโดยตลอดแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะครับ ข้อเสนอแนะนะครับก็คือเราเสนอว่าอันที่หนึ่งนะครับให้ปรับลดงบประมาณในการฟื้นฟูป่าลงนะครับอย่างเช่นนี้นะครับของกรมอุทยานเนี่ยงบประมาณในการฟื้นฟูป่าเนี่ยเยอะมากนะครับ ถ้าเราปรับงบประมาณในการฟื้นฟูป่านี้เนี่ยลงมานะครับเพื่อเอาไปใช้ในส่วนอื่นมันน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับเพราะว่างบประมาณที่ตั้งในการฟื้นฟูป่า ในตัวกิจกรรมไม่ได้นำไปฟื้นฟูป่าจริงนะครับไปซื้อวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ก่อสร้างอาคารสำนักงานซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะครับต่อให้เราไม่ตั้งงบประมาณในการฟื้นฟูป่ามันก็ไม่ได้มีผลต่อ การลดหรือการเพิ่มของพื้นที่ป่าอยู่แล้วนะครับอันที่สองก็คือ รัฐบาลนะครับจะต้องริเริ่มสร้างมาตรการจูงใจให้ประชาชนเนี่ยหันมาให้ความร่วมมือกับรัฐในการสร้างพื้นที่ป่าเพิ่มพื้นที่ป่านะครับ ลำพังรัฐบาลไม่สามารถที่จะทำได้หรอกครับเจ้าหน้าที่รัฐไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ ถ้ายังใช้วิธีการแบบเดิมๆในการยึดการเผชิญหน้ากับประชาชนโดยคาดหวังว่าจะได้พื้นที่มาปลูกป่าเพิ่มแบบนี้มีแต่การสร้างความขัดแย้งนะครับ อันที่สามก็คือ จำเป็นที่ต้องทุ่มเทงบประมาณและ การกระจายอำนาจในการแก้ไขปัญหาเนี่ย ลงไปในระดับ ท้องถิ่นนะครับเพื่อให้ปัญหาในระดับพื้นพื้นที่นะครับซึ่งแต่ละที่เนี่ยมีบริบท วัฒนธรรมการใช้ประโยชน์ ปัญหาที่แตกต่างกัน การแก้ไขปัญหาก็ต้องใช้วิธีการที่แตกต่างกันตามบริบทของพื้นที่นะครับจึงจะสามารถนำไปสู่การแก้ไขปัญหา ที่เป็นรูปธรรมแล้วก็เข้าถึงกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆนะครับซึ่งการทำแบบนี้ได้เนี่ยมันจำเป็นต้องปฏิรูปแนวคิดการทำงาน ใหม่ทั้งระบบนะครับซึ่ง การปฏิรูปแนวคิดและวิธีการทำงานใหม่เนี่ย มันต้องใช้เวลานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องมีจุดเริ่มต้นนะครับคือถ้า เราเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นด้วยวิธีการที่ถูกเนี่ยมันก็จะค่อยๆนำไปสู่เป้าหมายแต่หากยังไม่มีการเริ่มต้นเสียที โอกาสที่เราจะบรรลุเป้าหมายจริงๆเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับคือผมอยากจะเน้นย้ำนะครับว่า งบประมาณรายจ่ายประจำปีของรัฐบาลนะครับมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวของประชาชนอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่างบประมาณแต่ละเม็ดนะครับก็คือเงินภาษีของประชาชนที่เราจ่ายเข้าไปนะครับ แล้วก็การจัดสรรงบประมาณให้แก่หน่วยงานต่างๆเนี่ยมันจะมีผลดีหรือผลเสียต่อประชาชนไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลหรือว่าโดยรวมนะครับ มันก็ได้รับผลกระทบทั้งทั้งนั้นนะครับถ้า รัฐบาลจัดสรรงบประมาณอย่างเป็นธรรมแล้วก็ให้ไปกับภารกิจที่ถูกต้องมันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาของประชาชนนะครับ ถ้าจัดสรรงบประมาณแบบไม่ถูกต้อง หรือแบบ ผิดที่ผิดทางเนี่ยก็จะนำไปสู่การสร้างปัญหาให้ประชาชนนะครับ เอาข้อจริงๆนะครับภารกิจในการดูแลพื้นที่ป่าหรือว่าการบริหารจัดการป่าในประเทศไทยนะครับหลักๆเนี่ยมันมีเพียงแค่ สองสาม อย่างนะครับอันที่หนึ่งก็คือดูแลพื้นที่ป่าเดิมอยู่นะครับดูแลพื้นที่ป่าเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้คงอยู่นะครับอันที่สองก็คือการเพิ่มพื้นที่ป่าให้ได้ตามเป้าหมายก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศไทยนะครับตอนนี้เรามีอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังเหลืออยู่ที่ประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มีภารกิจต้องเพิ่มให้ถึง แล้วอันสุดท้ายซึ่งเป็นสาระสำคัญก็คือการแก้ไขปัญหาสิทธิในที่ดินทำกินของประชาชนที่อยู่ในเขตป่าแล้วก็เกิดการเผชิญหน้าระหว่างประชาชนกับรัฐมาโดยตลอดนะครับสามภารกิจนี้เป็นภารกิจสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นภารกิจที่กระทบต่อประชาชนโดยรวมนะครับอย่างเช่นเรื่องไฟป่าหมอกควันแน่นอนนะครับก็จะกระทบต่อสุขภาพโดยรวมของประชาชนในทั้งในเมืองแล้วก็ในชนบทนะครับส่วนพื้นที่ ที่ดินทำกินที่อยู่ในเขตป่าไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็จะกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศและกระทบต่อความมั่นคงในการถือครองที่ดินการดำรงชีวิตการสร้างความมั่นคงให้แก่ครอบครัวของประชาชนในระดับที่เป็นตัวบุคคลด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ผมจึงอยากจะ เชิญชวนให้ประชาชนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มคนที่รับผลกระทบเนี่ยได้ร่วมกันติดตามแล้วก็ผลักดันตรวจสอบให้การ จัดงบประมาณรายจ่ายประจำปีของกระทรวงทรัพย์นะครับที่ลงมาที่กรมป่าไม้และกรมอุทยานนะครับให้นำไปสู่การทำกิจกรรมที่จะตอบโจทย์หรือว่าสามารถแก้ไขปัญหา สามอย่างที่ผมว่านี้นะครับให้แก่ประชาชนเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าเรายังปล่อยปละละเลย ยังให้ ของส่วนราชการเนี่ยดำเนินการใช้จ่ายงบประมาณในรูปแบบที่เป็นอยู่มันไม่มีทางหรอกครับที่ปัญหาจะได้รับการแก้ไขตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานะครับอย่างน้อย นับตั้งแต่ ประกาศ พระราชกำหนดปิดป่าเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จนถึงทุกวันนี้เป็นเวลาผ่านไปแล้วประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ปีนะครับ ก็ปัญหาก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับซึ่ง งบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ มีการจัดสรรกันอยู่นะครับอันนี้เนี่ยครับเป็นสาระสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการที่จะไปช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับผมจึงอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับว่าหลังจากนี้คงจะมีการอภิปรายการประชุมการพูดคุยถึงเรื่องของงบประมาณนี้พอสมควรอยู่นะครับจึงอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับ ติดตามแล้วก็ให้ความสนให้ความสนใจด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ